ลูกยังอาวรณ์ไม่รู้คลาย อยู่ที่ไหนจะกลับมาเยี่ยมเยือนทักทายจะไม่คลายรักไปจากใจเรา
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นตรง ประเทศไทยรวมไปด้วยประชาชาติไทย
เพลงช้าเลยนะคนสาวอ่ะ
พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวาคาโต ภาคะวะตา มิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ ปาณาติปาตาเวรมณียามิ เว้นจากการลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดปด สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมา
ซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดภวตังสารนังคัจฉามะธัมมัญจะสังฆัญจะพุทธมามกานิโน สังโฆทาเรสุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้ง
เจ้าถวายว่าเป็นพุทธมามกะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุขวาหัน หันหน้าเข้าหาคุณครูค่ะ เรียนเชิญคุณครูเวรประจำวันค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน ก็เดี๋ยวยังไงก็หลังเลิกแถวก็ ก็จะได้ไปพบกับที่คุณครูบอกแล้วกันนะคะอ่ะ เรียนเชิญผอค่ะ
ก็ น่ารักเหมือนเดิมนะสำหรับ การเปิดเทอมใหม่วันนี้เป็นวันแรกนะคะเท่าที่สังเกต นักเรียนเรามีความพร้อมค่อนข้างสูงทีเดียว นะแล้วก็ แต่งตัวเรียบร้อยนะ มีความตั้งใจที่จะมาเรียนในปีนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีสำหรับปีนี้นะคะ ทีนี้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผอ.จะต้องบอกนักเรียนทุกคนว่า นักเรียนต้องเตรียมรับศึกหนักนิดหนึ่งนะเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วก็เป็นปีที่จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะโดยเฉพาะ เรื่องวิชาการ นะเราต้อง เข้มแข็งและนักเรียนก็ต้องปรับตัวเองให้ได้ตั้งแต่วันแรกก็คือวันนี้ นะ ในวันนี้เนี่ยคุณครูได้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าห้องเรียนทีนี้เมื่อเข้าห้องเรียนเนี่ยวันนี้ก็จะพบคุณครูใหม่ นะพบชั้นเรียนใหม่ นะบรรยากาศใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้อง พยายามที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งแวดล้อมนะรอบๆตัวนักเรียนนิดหนึ่งจริงๆมันก็ไม่กว้างนะห้องเรียนเก้าเมตรคูณหกเมตรในพื้นที่ห้าสิบสี่ตารางเมตรเท่านั้น นะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการปฐมนิเทศนักเรียนในชั้นเรียนมีการพูดคุยกันแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ นักเรียนก็จะได้ โจทย์ตารางสอน แล้วก็จัดการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคาดว่าในหนึ่งชั่วโมงแรก นะนักเรียนคงต้องพบคุณครูประจำชั้นก่อนนะและหลังจากนั้นก็คงจะมีการเรียนการสอนประจำชั้นรับทราบไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สิ่งหนึ่งที่วันนี้นักเรียนก็จะต้องได้รับก็คือเรื่องหนังสือเรียน นะหนังสือเรียนก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวแล้วเพราะฉะนั้นทุกเรื่องถือว่า เราได้มีการจัดเตรียมสำหรับการเรียนการสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนักเรียนก็คงจะได้รับ ทีนี้บางเรื่องยกตัวอย่างเช่นหนังสือเรียนเนี่ยบางชั้นเรียนประจำชั้นก็จัดการให้เนื่องจากว่านักเรียนยังไม่ได้ทำเรื่องย้ายมาที่โรงเรียนเรา นะก็จะมีนะหรือหนังสือแบบเรียนได้ นะเดี๋ยวนักเรียนนำเรื่องมาเรียบร้อยเราก็จะดำเนินการให้นะคะ ทีนี้ในปีนี้เนี่ย นักเรียนป นี้นะเรามีการปรับชั่วโมงเรียนนิดนึง นะเพื่อไม่ให้ชั่วโมงเรียนมันขาดหายไป นะ แค่เท่านั้น นะหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นปหนึ่งต้องอาศัยคุณ ประจำชั้นนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นช่วยนิดหนึ่ง ได้ว่า เราจะเข้าเรียน ก่อน อีกออจะดังหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่านักเรียนพร้อมทำกิจกรรมหน้าเสาธง นั่นก็หมายความว่านักเรียนต้องมาเรียนต้องมาถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะต้องมาก่อนเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที นะและหลังจากนั้นก็จะมีออตอนพักกลางวันนะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นั่นคือออดพักของป สี่ ป ห้า ป หก และหลังจากนั้นก็ไปเลิกเรียนเลยก็คือเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะอันนี้เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้ ได้ยินเสียงออดแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็อยากจะแจ้งตั้งแต่วันนี้เลยก็